ครับสวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่ Thawornwadee creator ครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นรายการใหม่ของช่อง Thawornwadee creator นะครับซึ่งเราจะมาเจอกันในทุกๆวันอาทิตย์รู้จักกันให้มากกว่านี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นการตอบคำถามประจำสัปดาห์นะครับใครอาจจะมีข้อสงสัยเกี่ยวกับการทำ YouTube การใช้งานแอปเพลงหรือว่าการใช้งานแอปอันนู้นอันนี้อันนั้นนะครับหรือว่าสัพเพเหระที่เราอยากจะมาพูดคุยกันเราจะได้รู้จักกันมากขึ้นนะครับก็จะเป็นช่วง รายการพูดคุยกันไร้สาระบ้างมีสาระบ้างก็ปะปนกันไปนะครับบางทีอาจจะมา cover เพลงให้ฟังหรือว่าอาจจะเอาเพลงที่แต่งเองเอามาลงให้ฟังนะครับในทุกๆวันอาทิตย์ก็จะมีรายการแบบนี้ให้เราได้มาพูดคุยกันได้รู้จักกันมากขึ้นครับส่วนวันปกติก็คือวันจันทร์แล้วก็วันพฤหัสเนี่ยก็ยังคงจะทำเกี่ยวกับในเรื่องของ Application นะครับการใช้งาน Application Facebook LINE นะครับอีเมล นะครับ truemoney wallet แอปธนาคารนู่นนี่นั่นหรือว่าจะเป็นสั่งซื้อของจาก Lazada Shopee นะครับใครที่ติดปัญหาหรือว่าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนก็จะเอา เคล็ดลับเทคนิค trick ดีๆมาบอกกับทุกๆคนเหมือนเดิมนะครับลืมรหัสเฟซลืมรหัส Wallet อะไรเงี้ยก็ยังทำคลิปออกมาทุกๆวันจันทร์และก็วันพฤหัสมาเรื่อยๆนะครับส่วนวันอังคารและวันศุกร์นะครับก็จะทำเกี่ยวกับ Application ในการทำเพลงด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับเพลง cover ในโทรศัพท์มือถืออ่า Audio Evolution นะครับตอนนี้ก็ถึง อี พี สิบห้า แล้วนะแต่ก็ยังจะคงทำไปเรื่อยๆนะครับสำหรับใครที่อยากจะทำเพลงด้วยโทรศัพท์มือถือนะครับแล้วก็จะเป็นการทำ เอ็ม วี ด้วยแอป KineMaster นะครับแอปตัดต่อวิดีโอนั่นเองนะครับก็เดี๋ยวจะทำเป็น อี พี ต่อไปเรื่อยๆนะครับก็ยังทำ ทุกๆวันอังคารแล้วก็วันศุกร์นะครับจะเอาคลิปมาลงนะส่วนวันพฤหัสและวันเสาร์นะครับก็จะเป็นทริคและเทคนิคดีๆในการทำช่อง YouTube สำหรับใครที่กำลังเริ่มต้นทำช่อง YouTube ด้วยตนเองนะครับหรือว่าเริ่มทำมาสักพักนึงแล้วยังไม่รู้เทคนิคในการทำ YouTube นะครับอยากจะรู้ว่าเฮ้ยผมทำ YouTube ในทุกๆวันเนี่ยผม ทำอะไรบ้างนะครับทำปกคลิปยังไงลงคลิปยังไงใช้ keyword ยังไงก็จะมาแบ่งปันเทคนิคในการทำช่อง YouTube ให้มันเติบโตไปพร้อมๆกันนะครับใครที่กำลังทำ ช่อง YouTube อยู่นะก็สามารถเข้ามาเรียนรู้กันแล้วก็ทำให้ช่องเรามันพัฒนาขึ้นนะครับและก็ปิดท้ายสุดก็คือวันอาทิตย์นะฮะก็อย่างที่บอกก็คือจะมาคุย วันอาทิตย์นี้เป็น อี พี หนึ่งนะฮะก็มาคุยมาพูดมาบอกกันเฉยๆก่อนนะครับและส่วนทุกๆวันอาทิตย์ก็จะมา สรุปต่อไปนะครับว่าเราจะมาคุยเรื่องอะไรกันก็อยากจะให้คอมเมนต์ถามมาที่ด้านล่างคลิปก็ได้นะครับ ว่าอยากจะให้ตอบคำถามเกี่ยวกับอะไรแบบว่าเมื่อก่อนพี่จะทำช่อง YouTube เมื่อก่อนพี่ทำอะไรมาทำงานอะไรมาแบบนี้ก็จะมาตอบในสัปดาห์หน้าเนาะถ้าถามลงมานะก็เหมือนกับว่า พี่ทำ YouTube ได้เดือนละเท่าไหร่ได้เดือนกี่บาทอะไรเงี้ย ประมาณเนี้ยอยากถามอะไรก็ถามมาอยากรู้อะไรก็ถามมานะฮะ โอเค ก็อย่าลืมนะครับ ใครที่สนใจในการทำ YouTube ก็อย่าลืมติดตามทุกๆวันพุธแล้วก็วันเสาร์นะครับ ส่วนใครที่ทำเพลงด้วยโทรศัพท์มือถือทำ เอ็ม วี ต่างๆ สาย cover นะครับ ก็แนะนำเป็นวันอังคารกับวันศุกร์นะ กดติดตามไว้เลยนะครับ แล้วส่วนวันจันทร์กับวันพฤหัสก็จะเป็นเรื่องของการใช้งาน Application ต่างๆ แล้วก็สาระข่าวสาร Application มีการอัปเดตใหม่เปลี่ยนแปลงปรับปรุงยังไงก็ได้รู้ไปพร้อมๆกันนะครับ กับผม Thawornwadee creator นะฮะ วันนี้ต้องลาไปก่อนครับผม สวัสดีครับ